มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ แจ๋วที่ใจ แจ๋วที่ความคิด แจ๋วไปในทุกด้านของชีวิตแจ๋วพากินแจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพารวย แจ๋ว
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ แจ๋วค่ะ
แจ๋วค่ะ แจ๋ววันนี้วันจันทร์เริ่มต้นมาหิวเลยค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวมานะคะเพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ได้กินข้าวค่ะ
ไม่ได้กินข้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขออนุญาตให้แฟนๆรายการแจ๋วแนะนำร้านอาหารกันหน่อย เอาเป็นว่าเราวันนี้เรามาดูที่โซนนี้ไหมคะ โซนแบบกรุงเทพชั้นในแถวทองหล่อแถวสุขุมวิท มีร้านไหนอร่อยอร่อยนะคะ แนะนำกันมาหน่อย แต่ว่าพี่เต็นเนี่ยมีหนึ่งร้านแล้วล่ะ เดี๋ยวรอติดตามในช่วงพากินนะคะ
ค่ะนี่โซนเข้าข้างพวกเราเลยนะเนี่ย
ใช่
นี่มันใกล้ๆเราเลย
เอื้อประโยชน์นิดนึงค่ะ
จ้า
แต่บ้านพวกเราในกรุงเทพชั้นนอก อีกนิดนึงปริมณฑลแล้ว นะคะ มาดูข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกการเที่ยวป่าเที่ยวธรรมชาติในหน้าฝน ให้บรรยากาศที่โรแมนติกแล้วก็สดชื่นด้วยค่ะ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีสองสิ่งได้หายไป
อะไรอ่ะ
คือสองสิ่งนี้เป็นภารกิจที่ทีมล่าตะวันจะต้องไปตามหาค่ะคุณผู้ชมสองสิ่งที่ว่านี้คืออะไรตามทีมล่าตะวันเลยค่ะ
ทีมล่าตะวันมาห่มหมอกกอดหนาวดูดาวบนภูบนความสูงราวๆ1,000 เมตร เพื่อตามหาระฆังทองและกระสุนพระอินทร์ที่สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริกันค่ะ สนสามใบ หรือบางที่เรียกว่าต้นเกี้ยเปลือกแดง เป็นพันไม้ที่ชอบขึ้นบนที่สูงตั้งแต่ 800 เมตรขึ้นไปค่ะ สำหรับที่สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ มีมากถึงขนาดจัดเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพื่อดูการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาของสนสามใบกับพันไม้ชนิดอื่น และนี่ค่ะคือหน้าตาของระฆังทองที่เราตามหากัน ระฆังทองเป็นไม้ตระกูลปีบชอบขึ้นที่ร่มและชื้น ออกดอกคว่ำและเพราะมีสีเหลืองจึงเรียกว่าระฆังทอง เก๋ค่ะ และเราก็เจอกับสิ่งที่ตามหาอีกอย่างกันแล้วค่ะ กระสุนพระอินทร์ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานอย่างที่คิดนะคะ แต่เป็นหนึ่งในกล้วยไม้ตระกูลสิงโต นอกจากชื่อจะแปลกแล้ว ดอกยังแปลกไม่เหมือนกล้วยไม้ต้นอื่นๆอีกด้วยค่ะ ที่เห็นเขียวๆขนาดเท่าเม็ดข้าวสารนั่นแหละค่ะ ดอกของกระสุนพระอินทร์เขาล่ะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของพันไม้ในสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริที่มีหลายร้อยชนิดและสายพันธุ์ให้เราได้ดูกันจนเพลิน สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริตั้งขึ้นเมื่อปี 2542 จากสายพระเนตรของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงโปรดให้สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้ประจำถิ่นที่หายากและใกล้สูญพันธุ์เอาไว้เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อมาที่นี่แล้วจะรู้ว่าเมืองไทยยังมีพันไม้สวยๆสีสันงดงามที่เรายังไม่รู้จักกันอีกเยอะเชียวค่ะ
ห่มหมอกกอดหนาวดูดาวบนภู
สวย ค่ะ
นี่นะคะคือสโลแกนของเขาใครอยากจะไปเที่ยวที่นี่ค่ะเที่ยวได้ทุกฤดู
ใช่
ฤดูหนาวก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งฤดูฝนก็สดชื่นฤดูร้อนก็ไปได้นะคะสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าจังหวัดพิษณุโลกในพระราชดำริค่ะคุณผู้ชมค่ะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เลย
ค่ะ
089-851-4739 นะคะคุณสามารถโทรไปติดต่อมีลานกางเต็นท์
อืม
ใครอยากจะไปเที่ยวปิกนิกไปกางเต็นท์ไปอยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติไปที่นี่ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมไปชมพันไม้2ชนิดที่ทีมลาดตะวันไปหามาระฆังทองและกระสุนพระอินทร์
จ้า ค่ะ
ภาพที่คุณเห็นสวยแล้วนะคะทางโทรทัศน์แต่ไปเห็นด้วยตาสวยกว่านี้รับรองเลยค่ะพิษณุโลกค่ะ
สวยกว่า ค่ะและสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะที่ไปได้ทุกเวลา
อืม
ค่ะ
ทุกฤดูทุกโอกาสก็คือพิพิธภัณฑ์นั่นเอง
อืม
ได้ความรู้
<laughs>
ฝนตกก็ดูได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าจะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาแน่นอนค่ะล้านนาก็ต้องอยู่ทางเหนือแน่นอนเดี๋ยวกลับมาค่ะกับแจ๋วพาเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ค่ะพาไปเรียนรู้แหล่งประวัติศาสตร์ของชาวเหนือเขานะคะชาวล้านนาค่ะมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณไปที่พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนากันค่ะที่เชียงใหม่ค่ะ พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนานั้นเป็นการปรับปรุงพื้นที่อาคารศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่ดิฉันนึกถึงละครเรื่องรอยไหมเนาะ
สวย
โอ
อาคารคล้ายๆเนาะ
สวยอะสวย
้
เขาบอกว่าปรับปรุงพื้นที่อาคารศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่หลังเก่าเนี่ยฝั่งตรงข้ามกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ใจกลางเมืองเชียงใหม่เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ล้านนาในสมัยโบราณนะคะลักษณะการนำเสนอของเขาแหมเด็กๆชอบมากเลยพอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกเล่าเรื่องราวการดำเนินชีวิตของผู้คนในล้านนา
โอ้จริงด้วยอะ
รวมถึงศิลปะที่ปรากฏในงานพุทธศิลป์เครื่องใช้ทางพิธีกรรมสถาปัตยกรรมประเพณีการแต่งกายและงานหัตถศิลป์ของล้านนาในอดีตนะคะเพื่อให้เยาวชนได้ซึมซับและก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่และร่วมอนุรักษ์และสืบทอดไปสู่คนรุ่นหลังด้วยไฮไลท์สำคัญที่อยากให้เข้าชมก็คือการจำลองงานประเพณีของชาวล้านนาด้วยรูปปั้นเสมือนจริงเมื่อสักครู่ที่เราเห็นไปแล้วนี่แหละเนี่ยค่ะอันนี้ก็ด้วยเป็นการจำลองสถานที่ข้าวของเครื่องใช้ การจัดแสดงเป็นหมวดเป็นหมู่เพื่อง่ายต่อการเข้าชมศึกษาและก็เรียนรู้นะคะอาทิเช่นข่วงแก้วล้านนาเป็นการนำเสนอแนวคิดพุทธสถาปัตยกรรมล้านนาแนวคิดเรื่องของการปกปักรักษาโดยจิตวิญญาณต่างๆผสมผสานกับพิธีกรรมที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะของชาวล้านนาที่เกิดขึ้นภายใต้แรงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาค่ะงานประเพณีโบราณก็เป็นการจำลองงานประเพณีแห่ครัวทานแห่ครัวทานก็คืองานบุญใหญ่ของคนล้านนาเช่นพวกงานปีใหม่เมืองนี่แหละค่ะการขับขานซอร้องเพลงซองานรื่นเริงงานประเพณีใหญ่ๆนะคะจิตรกรรมล้านนาเป็นการรวบรวมผลงานและจำลองภาพวาดฝาผนังของสกุลช่างล้านนาจากวัดสำคัญสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและมุมหัตถศิลป์พื้นบ้านนำเสนอผ่านผ้าทอล้านนาเครื่องจักสานดนตรีวิถีชีวิตรวมไปถึงเครื่องสูงล้านนาโบราณพระพุทธรูปโบราณและยุทโธปกรณ์โบราณด้วยนะคะ พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมเนี่ยตั้งแต่ 8:30 8 โมงเช้าเนี่ยไปถึง 5 โมงเย็นค่ะทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะนักขัตฤกษ์ก็ไปได้แต่ว่าหยุดวันจันทร์นะคะยกเว้นวันจันทร์วันเดียวค่าเข้าชมก็คือผู้ใหญ่ 20 บาทค่ะเด็ก 10 บาทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ 053 217 793 ค่ะขอบคุณคุณปรเมศธนัญชยานนท์ผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยถ่ายภาพแล้วก็เก็บข้อมูลมาฝากนะคะนอกจากจะพาเด็กๆไปดูอะไรนะหมีแพนด้าไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวภูเขาพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาเนี่ยน่าไปมากเขาบอกดี
ดีมากๆเลย
ค่ะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะได้รับความรู้จากพิพิธภัณฑ์ที่เชียงใหม่แล้วนะคะอ้าวมีเวลาเหลือค่ะไปช้อปปิ้งกันต่อนั่งเครื่องบินจากเชียงใหม่ไปหนองคาย
มากๆค่ะ โอ้
เวลาเหลือ
มีไหมมากเลย
เวลาเหลือ
มีสายการบินมาจากเหนือไปอีสานมีนี่มี
เวลาเหลือ แต่ต้องอาจจะต้องไปไม่ได้ลงหนองคายนะแบบเวลาเหลือไงไปช้อปปิ้งกันต่อแต่ว่าไปไม่เสียเที่ยวแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้จะพาไปที่ตลาดท่าเสด็จตลาดใหญ่ที่สุดมีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดหนองคายเขานะคะไปช้อปปิ้งด้วยกันค่ะ
ค่ะ
นี่คือตลาดท่าเสด็จตลาดท่าเรือหรือว่าตลาดอินโดจีนชื่อหลายๆชื่อเนี่ยแต่ที่เดียวกันเลย
ฟังดูแล้วของท่าจะเยอะ
เยอะแน่นอนค่ะ
อ๋อดิฉันเคยไปเดิน
ใช่แล้วค่ะคือต้องบอกว่าเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงไงไปหนองคายก็ต้องไปที่นี่และของที่บอกว่าเยอะเนี่ยคือเป็นสินค้ามาจากหลากหลายประเทศในแถบอินโดจีนลาวเวียดนามไทยนี่ก็อยู่ที่นี่หมดเลยนะคะในอดีตก่อนที่จะมีการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวท่าเรือของตลาดสินค้าอินโดจีนริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายเนี่ยเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะข้ามไปมาระหว่างไทยกับลาวมีเรือข้ามฟากสัญจรไปมาระหว่างสองฝั่งแม่น้ำโขงอย่างคึกคักค่ะคนก็เลยเรียกกันว่าตลาดท่าเรือนั่นคือชื่อหนึ่งนะคะตลาดท่าเสด็จมาได้อย่างไรก็มาในปี
โอ้ของเยอะ
2498 ตอนนั้นเนี่ยเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ค่ะ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยียนราษฎร ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดหนองคาย และเสด็จพระราชดำเนินประทับเรือพระที่นั่งณท่าเรือของตลาดสินค้าอินโดจีนริมแม่น้ำโขงแห่งนี้ ตลาดท่าเรือก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งเลยว่าเป็นตลาดท่าเสด็จค่ะ แล้วก็เป็นชื่อที่เขาเรียกอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ประเภทของสินค้าไม่ต้องเล่ามั้งคะดูภาพก็รู้เลยค่ะ มันเยอะจริง ๆนะคะ
ของกินเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าโอ้โหดิฉันไปแล้วเยอะ
โอ้โหครบ เป๊ะมากค่ะพี่ของเด็กเล่นผ้าทอมือ
ไปจริงอ่ะไปของจริง
เหมือนหาดใหญ่ประมาณนั้น
เออใช่ใช่ใช่เหมือนกันเออ
ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่นี่อยู่ในโซนอีสานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขนมขนมโอ้โหมากมายก่ายกองอย่างที่บอกก็เป็นรวมสินค้าระหว่างลาวเวียดนามไทย แล้วก็นำเข้ามาจากอีกหลาย ๆ ประเทศด้วยจีนด้วยนะคะ ก็มาวางจำหน่ายณที่นี้เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรแวะไปที่นี่ได้เลยนะคะ มีทั้งของฝากของรับประทานของใช้โอ้ต่างๆมากมายค่ะ
คือก่อนเดินเข้าไปก็มีพวกร้านแหนมเนืองอะไรพวกนี้คุณโอ้ยสนุกมีความ
นี่
ดักเอาไว้ก่อนละ
สุข
ครบถ้วนครบถ้วนนะคะ
อิ่มแล้วก็ช็อปต่อ
นี่แหละค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้คนต้องไปที่ตลาดท่าเสด็จนะคะไปแล้วก็ประทับใจทุกคนเห็นไหมคะว่ามีหลังคา เพราะฉะนั้น
เดินร่มๆ
สบายมากฝนตกก็ไม่เป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ ตลาดท่าเสด็จค่ะ เปิดทุกวันเลย 7 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งก็ไปช้อปปิ้งกันได้ ขอบคุณคุณมงคลชัยปัญญาตระกูลผู้สื่อข่าวของจังหวัดหนองคายค่ะ
อ่ะไปทานอาหารโซนนั้นแหนมนงแหนมเนืองมาแล้วกลับมากรุงเทพค่ะคุณผู้ชมวันนี้พาไปทานอาหารจีนออกแนวฮกเกี้ยนเป็นสูตรที่แถวปีนังมาเลเซียเนี่ยเขาทานกันนะคะแต่เราไม่ต้องไปไกลถึงตรงนั้นนะคะเราอยู่ใกล้ๆแถวแถวทองหล่อซอย10เราก็ชิมอาหารแบบนี้ได้แล้วค่ะอร่อยขนาดไหนไปด้วยกันเลยค่ะแจ๋วพากินค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แจ๋วพากินแจ๋วพา
พาคุณผู้ชมมาร้านนี้เลยร้านเซียนซอย10นะคะซีฟู้ดไทยนิดหน่อยจีนนิดหน่อยนะคะไม่เลี่ยนมากผสมกันก็จะออกมาเป็นอาหารสูตรปีนังนะคะที่คุณนัทสิมมลาชายหนุ่มที่ชื่นชอบการทำและการกินเป็นชีวิตจิตใจค่ะแล้วก็เอาสูตรอร่อยๆของทางบ้านที่เน้นไปทางจีนฮกเกี้ยนแถบปีนังมาเลเซียมาผสมกับความเป็นไทยให้ความเลี่ยนมันลดลงน้อยหน่อยนะคะแล้วก็ทำให้ถูกปากเรามากยิ่งขึ้นนะคะแต่ที่สำคัญเลยคือเน้นวัตถุดิบชั้นดีสดใหม่ทุกวันนะคะเครื่องปรุงหลายชนิดก็บินไปที่มาเลเซียเพื่อไปซื้อเอาแบบต้นตำรับมาทำให้เราทานเลยนะคะวันนี้คัดเมนูนี้มาค่ะก๋วยเตี๋ยวผัดปีนังดูหน้าตาเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับผัดซีอิ๊วผสมกับผัดไทย
น่าทานมาก
นี่ค่ะหน้าตาว่าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวผัดปีนังนะคะคือเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดเลยทานกับซอสเนี่ยแหละค่ะก็จะคือซอสเมื่อสักครู่นี้ก็ทานได้กับหลายเมนูด้วยเหมือนกันนะคะส่วนอันนี้นะคะก็คือเมนูน้ำแดงนะคะที่นี่ก็ขึ้นชื่ออย่างเช่นเห็ดหอมน้ำแดงสูตรพิเศษคือเอาเห็ดหอมมาทอดนะคะ เอาชิ้นบางๆมาทอดเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปูกันเชียงแล้วก็ราดด้วยน้ำแดงซึ่งน้ำแดงเนี่ยต้องเคี่ยวนานกว่า10 ชั่วโมงทีเดียวเป็นสูตรเฉพาะส่วนอันนี้ข้าวต้มนะคะเป็นน้ำซุปที่ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงหลายๆชนิดสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะหน้าตาแบบนี้เนี่ยแต่รสชาติจะแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วก็มีให้เลือกทั้งปลาเก๋าเต้ยปลากระพงแล้วก็ซี่โครงหมูนะคะส่วนอันนี้ราดหน้าทะเลเส้นทอดค่ะใช้เส้นใหญ่มาทอดให้กรอบแล้วก็ราดน้ำราดหน้าแล้วก็จะ มีให้เลือกนะคะเป็นทะเลต่างๆนะคะปลากระพงกุ้งปลาหมึกแล้วก็เห็ดหอมค่ะอันนี้ค่ะกุ้งนมสดนะคะ
ตัวใหญ่มากอะกุ้งอะ
ปรุงรสด้วยนมสดแล้วก็กระเทียมฝานบางๆนะคะ
มีกลืนน้ำลาย
พักโฆษณานิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ผักชีไปอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะราดบนตัวกุ้งแบบนี้รสชาติของจานนี้จะหวานนิดๆแต่ว่าพอรู้ว่ากุ้งมาต้มกับนมสดแล้วอยากทานนะรสชาติเป็นยังไงต้องไปชิมนะคะส่วนอันนี้บะหมี่ขาห่านค่ะขาห่านที่นี่เนี่ยนะคะตุ๋นนานกว่า6 ชั่วโมงส่วนตัวบะหมี่ที่เห็นเนี่ยเขาก็จะปรุงรสกับซีอิ๊วแล้วก็น้ำที่ตุ๋นขาห่านนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดาได้เลยนะคะว่ามันก็เจ้มจน
เจ้มจนมาก
เข้มข้นมากๆเลยนะคะรสเดียวกับตัวขาห่านเลยล่ะส่วนอันนี้ข้าวเหนียวเซียนอันนี้เป็นเมนูของหวานนะคะคล้ายๆกับบ้าจ่างบ้านเรานะคะ
กำลังจะบอกว่าเหมือนบ้าจ่าง
เอาข้าวเหนียวเห็ดหอมหมูแดงกุนเชียงแล้วก็ไก่แล้วก็แต่ซีอิ๊วเนี่ยเป็นซีอิ๊วสูตรปีนังก็ดูท่าทางเราเข้มข้นมากๆเลยนะคะไปชิมกันค่ะคุณผู้ชมไปได้เลยค่ะอาหารสูตรปีนังค่ะก็ร้านเซียนซอย10นะคะอยู่ที่ซอยทองหล่อซอย10เปิด 11:30 นถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะหยุดวันจันทร์ที่2และวันจันทร์ที่4ของเดือนก็แจ้งให้ทราบว่าวันนี้ร้านหยุด <laughs> วันจันทร์ที่
วันจันทร์ที่ 4
ซึ่ง
4
วันนี้
คือวันนี้
พอดี ซึ่งคือวันนี้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมจดเบอร์ไว้ก่อนนะคะ
หยุดค่ะ
0814382999 นะคะ 0814382999 ไปชิมกันค่ะ
ค่ะ
อดใจล้างท้องตั้งแต่วันนี้เลยไม่ต้องทานอะไรรอไปทานพรุ่งนี้วันนี้
ใช่
ขนาดนั้น
ร้านปิด
ขนาด
ค่ะ
เป็นลมก่อน
เห็นอาหารนะคะวราพรพาไปทานนี่โอ้โหแต่ละเมนูน่าทานมากๆก็นึกถึงเครื่องดื่มนะคะถ้ามีเครื่องดื่มเย็นๆอร่อยๆสักแก้วหนึ่งนี่สุดยอดมากๆในช่วงหน้าแจ๋วพารวยวันนี้จะเป็นการแก้ปัญหานะคะลำไยล้นตลาดวันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าลำไยเขาเอาไปพัฒนาเพิ่มมูลค่าได้มากกว่านั้นเขาจะทำอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยกันค่ะ พารวยวันนี้นะคะเรามาดูการแก้ไขปัญหาลำไยล้นตลาดนะคะซึ่งในภาคเหนือเป็นแหล่งปลูกลำไยเยอะมากและทุกปีจะเห็นเรื่องของราคาตกต่ำนะคะแต่คราวนี้ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะเพราะว่าเขานำเอานวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับลำไยสดได้อย่างสบายเลยไปติดตามกันค่ะแจ๋วพารวยค่ะ ไอเดียดีๆนี้นะคะเป็นของคุณนราพรมุสิกนันท์วาริศนะคะชาวตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งผลิตลำไยแปรรูปภายใต้แบรนด์ Crispy Veg and นะคะแล้วก็มีสามีนะคะซึ่งสามีของเธอเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเพราะว่าเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงษ์วาริศเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะซึ่ง มีความสามารถทางด้านวิศวกรรมอาหารอยู่แล้วนะคะก็ทดลองในการพัฒนาแล้วก็แปรรูปนะคะผลผลิตทางการเกษตรในภาคเหนือนะคะโดยเฉพาะลำไยค่ะที่เราจะเจอว่าเกษตรกรขายลำไยไม่ได้ราคานะคะล้นตลาดบ้างอะไรบ้างใช้ความรู้ความสามารถจนได้เป็นลำไยชนิดอบกรอบที่ใช้เทคโนโลยีชนิดพิเศษทำให้เนื้อลำไยกรอบโดยไม่สูญเสียรสชาติและคุณค่าทางอาหารด้วยสามารถรับประทานนะคะเป็นของว่างที่เต็มไปด้วยประโยชน์คือมีน้ำตาลประเภทฟรุกโตสนะคะส่วนเนื้อลำไยก็อุดมไปด้วยไฟเบอร์ค่ะแต่ว่าการพัฒนาไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเพราะว่าได้ยังต่อยอดนะคะไปเป็นเครื่องดื่มลำไยชนิดผงนะคะด้วยการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะโดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงจนทำให้ความแห้งนะคะของเนื้อลำไยซึ่งมีความชื้นเพียงแค่ 1.7% สามารถชงเป็นเครื่องดื่มผงแบบชาโดยที่ไม่ต้องกรองกากใดๆทั้งสิ้นนะคะกรรมวิธีดังกล่าวนี้นะคะ สามารถที่จะรักษาคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อลำไยได้เป็นอย่างดีเพราะว่ายังมีปริมาณนะคะเขาบอกว่าใน100 กรัมเนี่ยนะคะพบวิตามินซีสูงถึง200 มิลลิกรัมมีสารต้านอนุมูลอิสระถึง313 มิลลิกรัมด้วยแล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของระบบโลหิตนะคะบำรุงหัวใจแล้วก็ย่อยอาหารได้ด้วยเปิดตัวเพียงแค่2 ปีเศษเท่านั้นนะคะวันนี้เนี่ยมีจำหน่ายนะคะในห้างสรรพสินค้าชั้นนำในกรุงเทพและที่สำคัญกำลังเตรียมไปยุโรปแล้วล่ะค่ะใครสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่หมายเลข 089 696 5414 15 นะคะ 0896965415 ที่สำคัญนะคะผลงานชิ้นนี้ได้รับรางวัลนะคะ Food Design ในการประกวด Design Innovation Contest ประจำปี 2010 จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติด้วยนะคะ
แพ็กเกจจิ้งแบบว่าดูดีมากเลยทันสมัย
ทันสมัย ดู
ใช่
มาก
สะอาดดู
แล้วค่ะ
ใช่คือไป
สะอาด
go inter ได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะไปร่วมสืบสานศิลปะไทยที่สำคัญรวยด้วย
อืม
โอ้โหนี่เด็กๆเหรอ
รวยด้วยสวยด้วยนะคะพรุ่งนี้
ค่ะ
เด็กทำหัวโขนโอ้โหชื่นชมอ่ะ
ต้องติดตาม เก่งมากๆนี่
โอ้นี่แหละค่ะอนาคตของชาติที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทย
ดีใจ
ดีใจดีใจ
จะเป็นที่ไหนอย่างไรต้องติดตามในแจ๋วพรุ่งนี้นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณทุก
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
SMS ด้วยค่ะเสื้อผ้าวันนี้จากพัตติมาใต้ลิโดค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรา
แจ๋วค่ะ
แจ๋ว ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพา